ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวจุกแล้วก็สายล่าขาโหดทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang กันด้วยนะ ตอนนี้นั้นนะคะเกม Identity 5 ของเราได้เดินทางสร้างความสนุก สร้างสังคมเรือน้อยเรือใหญ่มากมายกับผู้เล่นมาเป็นเวลาถึง 1 ปีเต็มแล้วนะคะ กับเซิร์ฟเวอร์ของทางฝั่งประเทศจีน เรียกได้ว่าเราเนี่ยก็ได้เดินทางมาไกลมากๆ จากตอนแรกนะคะยังจำบรรยากาศได้อยู่เลยที่มีตัวละครให้เล่นเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น แต่เราก็สนุกกันได้เนาะจนตอนนี้เนี่ยตัวละครก็ได้งอกเงยออกมาแทบจะทุกเดือนกันเลยทีเดียว คืออัปเดตแบบมารัวมากๆนะคะ และเนื่องในวันครบรอบ 1 ปีของเกม Identity 5 ทาง Official เนี่ยก็ได้มีการปล่อยภาพอันแสนอบอุ่น เพื่อถือเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 1 ปีนี้ขึ้นมานะคะ ก็เรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆเลย ในภาพเนี่ยก็จะมีตัวละครทั้งของฝั่ง Survivor แล้วก็ Hunter มาร่วมยินดีกันมากมาย พร้อมกับเค้กก้อนโตด้วยนะคะ ดูดีๆแล้วเหล่า Survivor ตัวใหม่เนี่ยก็มาร่วมแจมกันด้วยแหละค่ะ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะสิ เพราะว่าในภาพเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยงกันแล้วนะคะ แต่จะมีจุดหนึ่งที่สะดุดตามากเวอร์คล้ายว่าจะเป็น hunter ตัวใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็น Easter egg ที่ทางทีมงานปล่อยออกมาในภาพนี้ เดี๋ยว Jubjang จะซูมให้ดูนะคะ อ่ะ ตรงนี้เลยข้างแม่เกอิชา ก็เป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นตัวที่มีอะไรบางอย่างคลุมหน้านะคะ แล้วก็มีรอยเย็บอยู่ด้วย แถมมือของเขาเนี่ยยังมีการถือขวานยักษ์อยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางผู้เล่นของจีนแล้วก็ฝั่งบ้านเรา เริ่มเกิดการถกเถียงกันแล้วว่า ภาพที่เหมือนเป็นคำใบ้นี้จะเป็นคุณหุ่นไล่กาของเอมม่าหรือว่าเป็น hunter ตัวต่อไปกันแน่ แต่ hunter ตัวล่าสุดน้องนาคีเนี่ยก็มีการอัปเดตไปค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะคะ จะมีคุณ Survivor ตัวใหม่มาถึง 2 ตัวด้วยกันแล้วเนาะสำหรับ Jubjang เองเนี่ยก็คิดว่ารูปนี้ที่มีบุคคลปริศนา ก็อาจจะเป็น hunter ตัวใหม่ของเราก็ได้ เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องรอทาง Official ประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ ก็คาดว่าไม่นานนี้เนี่ยเราก็คงจะได้ทราบข้อมูลจาก Official เพิ่มเติมกันแล้วล่ะเนาะ เอาเป็นว่าอดใจรอกันหน่อยนะคะ ฝั่งนักล่าหรือว่าฝั่ง hunter เนี่ยก็เตรียมตัวเฮฮากันได้เลย ก็อาจจะมีตัวโหดมาให้ได้เล่นกันอีกตัวก็เป็นได้ คลิปนี้เนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า Jubjang ก็อยากเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เด้อ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนกันไปแล้วเพื่อนๆก็จะได้กดเข้ามาดูได้ทันทีทันใดเลยนะคะ แล้วเร็วๆนี้ก็เตรียมตัวพบกับกิจกรรมในเกม Identity 5 ฉลองครบรอบ 1 ปีกันได้เลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้บอกได้เลยว่ามีของรางวัลดีๆเพียบ ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย